วันนี้ก็พามาดูสวนมะนาวช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าผ่านหน้าฝนมาเกือบหนึ่งเดือนเนี่ยฝนมันตกชุก ก็ไม่ได้ตัดหญ้าอะไรเลย อันนี้เป็นสวนมะนาวก่อนตัดแต่งกิ่งชุดใหญ่ ก็จะต้องจ้างคนมาช่วยนิดนึงครับ เพราะว่าหญ้ามันค่อนข้างจะรกและมากนิดนึง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะพยายามทำเอง